Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and today we are gonna watch an interesting video from Thailand. Let's read the translation first. Behind the scenes of Hun Manet, a head full of gray hair, <laughs> stressed out of foreigners' exposure to deserted airports and running out of money. And we are gonna watch this video from Peak Time YouTube channel. Thank you my friends for this video. I'm so curious about it. I think this video is about Cambodia and they had no money. This, this video is about it. So let's start, my friends.
หงอกเต็มหัว เครียดฝรั่งแฉสนามบินร้าง แถมเงินก็หมดคลังอีกค่ะ
Okay.
ภาพล่าสุดของฮุนมาเนตค่ะ นายกกัมพูชากลายเป็นเรื่องที่พูดถึงกันทั้งโซเชียลเลย เพราะว่าผมเนี่ยหงอกเต็มหัวเลยคุณผู้ชม หลายๆคนบอกว่านี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ความเครียดถาโถมเข้ามาก็เลยทำให้เห็นเป็นผมหงอกแบบนี้
Stress.
ทั้งเรื่องจากสนามบินเตโชที่เปิดไม่ถึงเดือนก็เงียบเหมือนสุสาน
Okay.
ไปจนถึงข่าวร้อนล่าสุดที่ว่าเงินทุนสำรองกัมพูชากำลัง
Really? Uh, I remember that there are videos about Cambodia airport. You you suggested me to watch a video about Cambodia airport. Uh, I didn't watch it, but I didn't know that the airport was empty. Okay, that's interesting.
ร่อยหรอจนน่ากังวลค่ะ โดยเริ่มมาตั้งแต่เรื่องสนามบินนานาชาติเตโชจังหวัดกันดารอำเภอแห้งแล้งตำบลยากไร้ก่อนเลยค่ะ
Okay.
ที่รัฐบาลกัมพูชาเคยโม้เหม็นนะคะว่าจะเทียบชั้นกับสนามบินสุวรรณภูมิของไทย วันแรกๆค่ะคุณผู้ชมคนน่ะเห่อไปเล่นบันไดเลื่อนกันจนแน่นเลย ตั้งวงเมาส์มอยด้วย แต่พอผ่านมาสัปดาห์เดียวเท่านั้นแหละค่ะ คนหายวับเหมือนกระดีดนิ้ว สั่งเลย
Oh, okay.
บวกกับว่าสนามบินเนี่ยมีการประกาศเก็บค่าที่จอดรถด้วยค่ะ
<laughs>
หลังจากที่ปล่อยให้จอดฟรีกันมาหลายวัน คราวนี้ตั้งแต่ประกาศเก็บค่าจอดรถเท่านั้น
Okay.
คนก็ไม่ไปกันแล้วค่ะ มีแต่พวกอินฟูเขมรบางคนที่ไปทำคอนเทนต์กัน และมาล่าสุดค่ะ ไปเจอคลิปนักท่องเที่ยวต่างชาติคนหนึ่งคุณผู้ชมบังเอิญเจอ เขาเนี่ยก็ได้มีโอกาสไปสนามบินนานาชาติเตโชเหมือนกัน แต่ว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้จะมาขึ้นเครื่องไปไหนหรอกนะ แค่จะมารับพัสดุเฉยๆ ก็เลยถือโอกาสมาดูสนามบินสักหน่อย เห็นคนเขมรเขาตื่นเต้นกับที่นี่มากๆ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เขาสะดุดตาและตลกมากๆนั่นก็คือว่าเขาสังเกตเห็นค่ะว่าคนที่มาสนามบินเนี่ยไม่มีใครมีกระเป๋าเดินทางเลยสักคน ซึ่งนั่นก็หมายความว่าที่นี่ไม่มีนักเดินทางตัวจริงค่ะ มีแค่เพียงคนมาถ่ายรูปและก็มาเดินเล่นเท่านั้น
Okay.
ไปดูคลิปของเขากันหน่อยค่ะ
Just got to the new airport. We are not going anywhere.
Okay.
We actually need to pick up a parcel from here, but we thought we'd come and check it out and see what it's like, since everyone is very excited about the new airport.
Okay.
The funny thing that we've already noticed is nobody <laughs> seems to have any suitcases, so I don't think there's a lot of people here that are actually going anywhere. I think loads of people have come to check it out, the same as us.
และต้องบอกก่อนเลยนะคุณผู้ชมว่านักท่อง
Okay. So everyone is just looking at the airport. They, they are just visiting the airport. They are not traveling to the another cities. They are not actually using the airport. They are just visiting. They are just looking how it is. Okay, this is so funny. And uh, I know from the comments that it costs so much to Cambodia. Uh, the Chinese government built this airport, right? China built this airport, and it will cost so much to Cambodia. <laughs> Okay.
Let's continue.
เที่ยวท่านนี้เขาไม่ได้มีเจตนาจะแฉเขมรค่ะ เขาก็แค่พูดตามสิ่งที่เขาเห็น เพราะว่าความจริงยังไงก็เป็นความจริงอยู่วันยันค่ำนั่นแหละค่ะ และนอกจากคลิปของนักท่องเที่ยวคนนี้แล้วค่ะ ก็ยังมีอีกหลายคลิปนะที่เห็นชัดๆเลยถ้าเกิดสังเกตว่าในคลิปเนี่ยคุณผู้ชมแทบจะไม่มีคนเลย แล้วหลายวันติดๆกันมาด้วยสนามบินอย่างเงียบเชียบเลย
Wow.
และเมื่อดูข้อมูลจาก Flightradar ของวันนี้ค่ะ วันเสาร์อาทิตย์เป็นวันหยุดก็ควรจะคึกคักกับไฟน้อยกว่าที่ควรจะเป็น และยิ่งดูโดยรวมค่ะในภูมิภาคนี้ ไม่มีสนามบินไหนเงียบเท่าเขมรอีกแล้วค่ะ ตอนนี้ต้องบอกว่าเขมรน่าห่วงนะคะว่าจะพ้นเดือนนี้ไหม สนามบินที่จีนสร้างไทยบริหารเขมรเป็นหนี้ แถมเป็นหนี้ยาวถึง ห้าสิบ ปี จะคุ้มหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกัน และนอกจากนี้
Wow, look look at the difference. Look at the Bangkok and Cambodia difference. <laughs> Look at the traffic here. Bangkok, it is very busy. At Cambodia, it is very rare, the flights, the planes. Th- there are nearly no planes.
อีกเรื่องหนึ่งที่น่าจับตานั่นก็คือ เรื่องของเงินคลังเขมรตอนนี้ที่ล่อยหลอค่ะ โดยทางเพจคัดข่าวค่ะ เขาได้ไปดูข้อมูลจากหลายสื่อหลักมา เขาสรุปมาได้นะคะว่าหลังจากที่มีเหตุการณ์ปะทะชายแดนไทยกัมพูชาที่บ้านหนองหญ้าแก้ว จังหวัดสระแก้วเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา นอกจากจะมีผู้บาดเจ็บ ยี่สิบสี่ รายจากแก๊สน้ำตาและกระสุนยางแล้ว ผลสะเทือนที่หนักกว่าก็คือเรื่องของกระเป๋าเงินรัฐบาลพนมเปญนี่แหละค่ะ ที่แทบจะทรุดเลยโดยธนาคารแห่งชาติกัมพูชา เอ็น บี ซี ได้เปิดเผยค่ะว่าเงินทุนสำรองระหว่างประเทศกัมพูชาลดลงเร็วผิดปกติจาก สิบแปดจุดห้า พันล้านดอลลาร์ในเดือนกรกฎาคม หายไปกว่า สองจุดสาม พันล้านดอลลาร์ เหลือเพียงแค่
Oh,
สิบหกจุดสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐในเดือนสิงหาคม
okay.
หรือหดตัวกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลาแค่เดือนเดียว ซึ่งสาเหตุหลักๆเขาบอกว่ามันมาจากการปิดพรมแดนทั้งห้าแห่งนี่แหละค่ะ กระทบการค้าชายแดนปีละกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาท โดยไทยยังได้ดุลกว่า หนึ่งแสนเก้าพัน ล้านบาท แต่ว่าฝั่งกัมพูชาเนี่ยกลับเจอปัญหาสินค้าจำเป็นขาดตลาด ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันค่ะที่หายไปกว่า เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ผักผลไม้เครื่องจักรลดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเดือนเดียว ส่งผลให้ราคาสินค้าในพนมเปญพุ่งกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และผลกระทบนี้ทำให้เศร
Wh- Why these people are running? Are they trying to catch the flight? Is it because of that? Uh, because they are late to their flights? Why why they are running? <laughs> Okay.
ษฐกิจกัมพูชาเสี่ยงชะลอลดลงทันที สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากที่เคยโตอยู่ที่
Okay.
หกจุดห้า
<laughs> Run, run, run.
เปอร์เซ็นต์ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในขณะที่ไทยเองค่ะ แทบไม่สะเทือนอะไรเลยเนี่ย หดแค่เพียง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งความต่างนี้ค่ะคุณผู้ชมมันสะท้อนให้เห็นชัดว่า
Okay.
กัมพูชาพึ่งไทยมากกว่าที่ไทยพึ่งกัมพูชาอยู่แล้ว ด้านการท่องเที่ยวค่ะ ก็ต้องบอกว่าเขมรตาย
I, I didn't understand what's happening here. Uh, And it is looking like Thailand. Uh, it is looking like busy, but I didn't understand where is this place? Why they are closing the door? Why, why the people are running? I didn't understand. But okay, let's continue.
สนิทค่ะ เมื่อคนไทยซึ่งเคยเป็นนักท่องเที่ยวหลักหายไปเกือบหมด
Okay.
ตั๋วเข้าชมอังกอร์วัดนครนครวัดจากนักท่องเที่ยวไทยเนี่ยลดลงไปกว่า เก้า สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทั้งที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เคยมีคนไทยข้ามไปเที่ยวกว่า สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น คนค่ะ ซึ่งตอนนั้นก็สร้างรายได้คิดเป็นราวๆ เก้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของกัมพูชาเลย ซึ่งนายฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาก็ถึงขั้นออกโรงประณามเลยนะคะว่าไทยกำลังใช้สงครามเศรษฐกิจ รีบไปร้องงองแงขอให้อาเซียนโดยเฉพาะนายอันวาอิบราฮิมนายกของมาเลเซียมาเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ย แต่ว่าฝั่งไทยเนี่ยกลับตอบชัดค่ะว่าให้ทหาร จัดการเต็มที่ไปเลย
Oh, what is this?
แต่พร้อมเจรจา จี บี ซี แบบทวิภาคี
Oh.
ซึ่งปัญหาก็คือว่ากัมพูชาเนี่ยไม่มีเครื่องมือรับรองวิกฤตค่ะ เงินทุนสำรองในคลังก็แทบจะไม่มีความหนาเลยคุณผู้ชม ระบบสวัสดิการก็อ่อนแอธนาคารกลางก็ต้องยอมปล่อยค่าเงินเรียวให้อ่อนลง ห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อพยุงสภาพคล่อง ซึ่งนั่นก็จะยิ่งเสี่ยงทำให้เงินเฟ้อพุ่งซ้ำเติมค่ะ ด้านนักวิเคราะห์จาก World Bank ยังเตือนไปอีกนะคะ บอกว่าถ้าไม่รีบกระจายการนำเข้าสินค้าไปเวียดนามหรือว่าจีน ความเสียหายจะยิ่งทวีคูณมากกว่านี้ และหากแรงงานกัมพูชาในไทยกว่า ห้าแสน ถึง หนึ่งล้านคน ถูกบีบให้ออกจากประเทศ เงินที่โอนกลับบ้านปีละราวๆ แสนล้านบาทก็อาจจะหายไปด้วย ซึ่งพูดอีกแบบก็คือว่าตอนนี้กัมพูชากำลังอยู่ในสภาพที่เลือดไหลไม่หยุดค่ะ เงินทุนสำรองที่เคยดูมั่นคง
Bloodshed.
ก็เริ่มบางลงเหมือนผมบนหัวทุกทีแล้ว และถ้าเกมชายแดนยังไม่ยุติเร็วๆนี้ พนมเปญก็อาจจะหมดแรงในการตั้งหลักทางเศรษฐกิจเร็วกว่าที่เราคิด ซึ่งคนที่ถูกเพ่งเล็งหลักๆเลยตอนนี้เนี่ยก็คือนายฮุนมาเน็ตนี่แหละค่ะ ที่ต้องรับผิดชอบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสนามบินที่เจ๊ง และคลังที่ใกล้เกลี้ยงแล้วค่ะ
Okay. So, <laughs> the economy is not going well in Cambodia, my friends. We can understand from the gray hairs from the Hun Manet, <laughs> from the Prime Minister of Cambodia. Not everything is going good in Cambodia. We can understand it. Thank you, Peak Time, for this video. Behind the scenes of Hun Manet, a head full of gray hair, stressed out of over foreigners' exposure to deserted, deserted airports and running out of money. Okay, yeah, I remember that airport. Uh, it was very important thing in Cambodia. You suggested me to watch many videos about the airport. <laughs> And I remember that it was costing so much to the China. Now they have lots of uh, burden to uh, give money to China. Okay, uh, this is gonna be a difficult times for Cambodia and Cambodian people. It was very difficult for Cambodian people uh, before, but I think uh, they are not gonna have easy bread in the future. It will be even more difficult in the future for them. I'm sorry, but this is the leader you choose. <laughs> Thank you, my friends, for watching it together with me. Have a nice day. Take care of yourself. Bye bye.